มันก็ลูกเห็ดเนี่ย วันนี้วันดีแม่มาสรงน้ำให้ลูกชายเจ้าโชค แล้วก็สรงน้ำให้เจ้าโชคนะครับ ขอให้โชคขอให้หมาน ขอให้เจ้าโชคแข็งแรงเลยครับเด้อ มาลุกมาเร็ว ลุกขึ้นหน่อย ดูตัวกัน เร็ว
โบนัสสุดหล่อเลย
แม่สรงให้โชค
ไม่ เขาถ่ายรูป
สรงให้เจ้าโชคนะ
ให้คิวอ่ะโบนัส
ขอให้โชค ขอให้หมานลูกเอา โทษตัวเนี่ย วันนี้ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง วันดี
บ่ต้องให้ลุกไปหรอก
บ่ต้องลุกดอก มันนอน
บ่นอนเนาะ
เร็ว
ลุกโลด ลุกโลด
ลุกเร็ว ลุกเร็ว อ้าว อ๋อ ทุ่มหัวผมแล้วตัวนี้นะ ขอฝากติดตามเจ้าโชคด้วยนะครับ วันนี้วันดีแม่เฒ่าเอามาสรงน้ำให้ ขอให้ร่างกายแข็งแรง ขอให้ลูกที่ออกมาแข็งแรงทุกตัว ขอให้โชค ขอให้หมานทุกท่านนะครับ
เมตตาบ่ลูก
มาลูกเอา มาเข้ากล้องนะ เข้ากล้องนะ โอเคครับ
รอเลย รอเลย มุมนี้ โชค เงยหน้าขึ้นนะ โชค เงยหน้าขึ้นนะครับ โชคครับ
คิ้วมันคือบัวมันเดือด
สวัสดีปีใหม่ ถ้าคิ้วมันหนาขึ้นแต่ตีวายเลยเด้อ
คิ้วหนา